สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทั้งที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศ แล้วก็สวัสดีพี่น้องทางฝั่งโขง พี่น้องเพื่อนบ้านทางลาวด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เจอกันเหมือนเดิมค่ะกับพี่น้องพาเฮง แนวทางลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 12 เมษายน 2564 นะคะ แต่ว่าเรามาดูย้อนหลังก่อนเนาะของวันพฤหัสที่ 8 เมษายนนะคะ ที่ผ่านมาว่าผลออกอะไรนะคะสำหรับ ลาวพัฒนา 6 ตัวออก 211793 211793 4 ตัวตรงก็จะเป็น 1793 นะคะ 3 ตัวบน 793 2 ตัวล่าง 17 นะคะ นี่ค่ะ 17 อยู่นี่ 71 นะคะ 7117 นะสำหรับ 9 พี่น้องไปจับให้97 19 89 นะคะ พี่น้องไม่มี 3 ไม่ได้จับ 3 ให้นะ แต่ว่า เข้าล่างนะคะ 17 นะ เข้าล่างนะคะ นี่ค่ะ และก็สำหรับ 2 ตัวล่าง สำหรับต่างประเทศนะคะ หรือเจ้าที่ ยึด 2 ตัวหน้าเป็นหลักนะคะ เป็นล่างนะ ก็คือเข้า 21 นะคะ เข้า 21 นะ นี่ค่ะ 21 งวดที่ 5 แล้วนะคะสำหรับ 2 ตัวหน้า บ่อยมากเลยค่ะสำหรับ 2 ตัวหน้านี้นะใครที่อยู่ต่างประเทศนะคะ และเจ้าไหนที่ยึด 2 ตัวหน้าเป็นเลขล่างก็จะออก 21 นะ ล่างนะคะ อันนี้เข้า ทีนี้เสียดายเนาะ711 ดูสิ711ทำไมไม่มาอยู่ข้างหลังนะ11นี่น่าจะมาอยู่ข้างหลังเนาะ9กับ3นี่ไปอยู่ข้างหน้าซะ เสียดายมากเลยค่ะ โอ้นี่ค่ะ9711พี่น้องให้711ไปนะอันนี้ก็พลาดไปนะคะสำหรับ3ตัวนะ อ๋อเดี๋ยวพี่น้องย้อนหลังให้ดูนิดนึงนะสำหรับของต่างประเทศเนี่ย ที่เจ้ายึด2ตัวหน้าเป็นล่างนะคะ เข้าติดติดกันเลยนะคะ อันนี้ นี่ค่ะ23 มีนา นะคะ22 มีนานะคะ ก็89นะ89ล่าง25 มีนา ก็อันนี้ข้ามไป อันนี้หลุดไปข้ามไป1นะคะ ข้ามไป1ทีนี้ก็29 มีนา ก็55ค่ะ เข้า55นะคะสำหรับ ต่างประเทศนะ ส่วนใหญ่นะคะ ไม่ว่าจะเห็นสมาชิกท่านหนึ่งที่บอกว่าอยู่อังกฤษก็ยึด2ตัวหน้าเป็นหลักเป็นล่างเหมือนกันนะคะ ที่เยอรมันก็เหมือนกันค่ะ ที่อิตาลีก็เหมือนกันนะ สำหรับต่างประเทศส่วนมากเจ้าก็จะยึด2ตัวหน้านะคะ ทีนี้ก็มาวันที่1 เมษาก็90นะคะ ทีนี้ก็มาวันที่5 เมษา 37 73นะ แล้วก็ ล่าสุดนี่ก็คือวันที่ 8 ก็ 21 นะคะ 4-5 งวดแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาดูต่อเนาะของ วันจันทร์ที่ 12 เมษายนนะคะ สำหรับดาวเด่นรอบนี้สำหรับ ลาวพัฒนาเด่นนะคะไม่ใช่ดาวนะนึกว่าดาวโจรนะคะขอโทษด้วยค่ะพูดผิด สับสนงงมาก ลาวพัฒนานะคะพี่น้องให้เด่นที่4กับ9 4กับ9นะคะจับคู่ก็จะมี 91 94 95 43 44 45 98 08 แล้วก็ 10 นะคะ พี่น้องให้9ชุดนะคะให้9ชุดไม่เยอะนะคะ จัดหมดเลยทุกตัวนะไปกลับก็9 2 18นะอันนี้ไม่ต้องกลับก็เป็นเหลือ17คู่นะคะส่วน3ตัว8 4 9 3 5 4 1 8 9 9 4 4 4 5 9แล้วก็0 3 4นะคะ สำหรับหลักร้อยถ้าไม่ชอบที่พี่น้องจับให้ก็ลองเลือกจับเองได้นะว่า ชอบตัวไหนก็ลองเอามาใส่เองได้แต่อันนี้พี่น้องจับคำนวณจับตามที่คำนวณได้นะคะสำหรับลาวพัฒนาวันจันทร์ที่ 12 เมษายน 2564 พี่น้องไม่แน่ใจนะคะว่าลาวหยุดไหม แต่ว่าที่พี่น้องดูวันหยุดนะคะพี่น้องเซิร์ชดูวันหยุดเห็นว่าวันจันทร์ยังเปิดนะคะลาวพัฒนาวันจันทร์ วันหยุดลาวจะเป็น 13 14 15 แต่พี่น้องไม่แน่ใจนะคะแต่ว่ายังไงพี่น้องก็ลงไว้ให้ก่อนเนาะเผื่อเขายังไม่เปิดเผื่อเขายังไม่ปิดนะคะสำหรับวันหยุดสงกรานต์นะแต่ว่าไทยเราหยุดแล้วเนาะ ไทยเราหยุดยาวแล้วนะคะ อันนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะสำหรับลาวพัฒนาไม่ว่าจะต่างประเทศแล้วก็ที่ไทยขอให้ เหมือนเดิมนะคะขอให้เข้า ทั้งไทยแล้วก็ <laughs> ทั้งต่างประเทศนะคะ แล้วก็วันหยุดยาวนี้นะคะพี่น้องก็ขอให้ทุกคน มีความสุขนะคะสุขสนุกสนานกับวันหยุดนะคะกับครอบครัวเนาะวันหยุดสุขสันต์กับครอบครัวสวัสดีปีใหม่ไทยเราด้วยนะคะสำหรับ สงกรานต์ปีนี้ก็คงไม่ได้มี เล่นเนาะใช่ไหมคะปีนี้น่าจะหยุดอีกแล้วเนาะ โควิดกำลังระบาดหนักเลยนะคะไม่ว่าที่ไทยแล้วก็ที่ต่างประเทศก็เหมือนกันนะคะระบาดหนักเลยเหมือนกันนะคะล็อกดาวน์มานานยาวนานแล้วค่ะ จะครึ่งปีแล้วค่ะล็อกดาวน์มา6เดือนแล้วค่ะเดือนเมษายนนี่ก็คือ6เดือนแล้วเดือนหน้าไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะว่าจะเปิดไหมนะคะที่เยอรมันนะคะพี่น้องก็หวังว่าทุกอย่างจะกลับมาปกติเร็วๆนะไม่ว่าจะที่ไทยแล้วก็ทั่วโลกนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะดูแลตัวเองด้วยนะคะไปไหนมาไหนก็ใส่แมสด้วยนะ ท่านไหนที่ เดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ เดินทางโดยปลอดภัยแล้วก็ขอให้มีความสุขกับครอบครัวนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่จนมีเงินมีทองใช้นะคะ ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรงทั้งครอบครัวนะคะ สำหรับสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆไลค์ พี่น้องก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วยนะคะ มากดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และก็ขอฝากแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ พี่น้องจะได้มีกำลังใจ ที่จะทำคลิปใหม่ๆออกมานะคะ แนวทางไหนผิดพลาดประการใดมีเข้ามีหลุดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ขอลาไปก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ